นายกรัฐมนตรีได้ลงนามออกข้อกำหนด ตามความในมาตรา เก้า แห่งพรกฉุกเฉิน ออกมาตรการผ่อนคลายสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจาและจะมีผลใช้บังคับในวันพรุ่งนี้คือวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทั้งนี้รายละเอียดจะเป็นยังไง มีพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง ที่สามารถนั่งรับประทานอาหารได้ตามปกติ หรือนั่งทานได้ถึงกี่โมง และในส่วนของการจำหน่ายและดื่มสุราในร้านจะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน ในคลิปนี้มีคำตอบ มาติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องนายจิตรกรอีกครั้งหนึ่งกับข่าวสารสาระดีๆ ตลอดทั้งความบันเทิงสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมผู้ฟัง ซึ่งจากที่ได้ดูนะครับ ก็มีประเด็นสำคัญอยู่ สาม เรื่อง ก็คือ หนึ่ง เรื่องการสวมหน้ากากอนามัย สอง การปรับโซนสีของแต่ละจังหวัด และ สาม เกี่ยวกับเรื่องการนั่งรับประทานอาหารในร้าน การใช้อาคารสถานศึกษา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ได้ส่งผลกระทบต่อร้านค้า ร้านอาหาร ประชาชน ทั้งในด้านอุปโภคบริโภคเป็นอย่างมาก การใช้ชีวิตต่างๆก็เปลี่ยนไป บางจังหวัดก็เข้มข้น บางจังหวัดก็ผ่อนคลายบ้าง มาวันนี้ได้ข่าวดี ที่ทางศบคได้มีมาตรการผ่อนคลาย เพื่อให้การดำรงชีวิตของประชาชนสามารถดำเนินการไปได้อย่างต่อเนื่อง และควบคุมเท่าที่จำเป็น ก็ได้จัดแบ่งโซนจังหวัดออกเป็น สาม โซน ก็คือ หนึ่ง พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ จังหวัด ซึ่งเป็นจังหวัดสีแดงเข้ม สอง พื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดง มี สิบเจ็ด จังหวัด สาม ส่วนพื้นที่ควบคุมหรือสีส้ม มี ห้าสิบหก จังหวัด สำหรับมาตรการที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรามากที่สุด อีกอันหนึ่งก็คือมาตรการในเรื่องของการควบคุม การนั่งรับประทานอาหาร การดื่ม รวมถึงการศึกษา ตรงนี้จะขอแบ่งออกเป็นตามโซนแต่ละจังหวัดนะครับ สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดจะเหลืออยู่ทั้งหมด สี่ จังหวัด ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ โดยทั้ง สี่ จังหวัดสามารถนั่งทานอาหารในร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ส่วนการสั่งซื้อกลับไปทานที่บ้านยังซื้อได้จนถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา แต่ทั้งนี้ให้งดการจำหน่ายและดื่มสุราในร้านทุกเพศนะครับ ในส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุด สิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งประกอบไปด้วยกาญจนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตาก นครปฐม นครศรีธรรมราช นราธิวาส ประจวบคีรีขันธ์ พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี ยะลา ระนอง ระยอง ราชบุรี สมุทรสาคร สงขลา และสุราษฎร์ธานี สามารถนั่งทานอาหารในร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า นาฬิกา แต่ให้งดการจำหน่ายและดื่มสุราในร้าน ในส่วนของสถานศึกษาสามารถอนุญาตให้ใช้อาคารสถานที่ได้ แต่ต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนั้นๆก่อน ในส่วนจังหวัดที่เหลือ พื้นที่ควบคุม ห้าสิบหก จังหวัด สามารถนั่งทานอาหารในร้านได้ตามปกติ แต่ให้งดการจำหน่ายและดื่มสุราในร้าน รวมถึงสถานศึกษาอนุญาตให้ใช้อาคารสถานที่ แต่ต้องเป็นไปตามมาตรการที่กำหนดเช่นเดียวกันก็คือ ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนั้นๆเสียก่อน เมื่อวานก็ได้มีการเผยแพร่ราชกิจจานุเบกษา นะซึ่งจะมีผลใช้บังคับในวันพรุ่งนี้นะครับนะก็แสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชน ที่จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ สามารถไปทานอาหารไปนั่งร้านต่างๆทานได้ตามเวลาที่ทางรัฐได้ได้กำหนดไว้นะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมสำหรับในส่วนของการจำหน่ายและดื่มสุราในร้านอาหารยังไม่สามารถทำได้นะครับ หลายๆจังหวัดก็คงผ่อนคลายได้มากขึ้นนะครับ การรับประทานอาหารการใช้ชีวิตอยู่ ก็จะได้เป็นปกติมากขึ้น ในส่วนของหน้ากากอนามัยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมสวมใส่เมื่อออกจากนอกบ้านทุกครั้ง หรือไปในที่สาธารณะนะครับ เพราะว่าโรคโควิดยังอยู่กับเรารอบๆข้างรอบๆตัว ยังไงก็อย่ากาดตกกันนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟัง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ